สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามนะครับ สภาเทศบาลเมืองหนองคายผ่านงบ 1.8 ล้านบาทเพื่อสมทบทุนโครงการก่อสร้างลานวัฒนธรรมชุมชนจอมมณีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ วันที่ 30 พฤศจิกายนเวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ชั้น 7 สำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย นายเสกสรร ตระกูลพรพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองหนองคาย เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลเมืองหนองคาย สมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 ทั้งนี้นายกำพลเมืองโคตรนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ได้เสนอญัตติในที่ประชุมเพื่อขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมเป็นเงิน 1,800,000 บาท เพื่อสมทบทุนการก่อสร้างโครงการลานวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวตามลำน้ำโขงบริเวณชุมชนจอมมณีตอน 2 ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 18 ล้านบาท แต่สำนักงบประมาณได้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 16,200,000 บาท ซึ่งทางเทศบาลเมืองหนองคายจะต้องใช้จ่ายเงินสะสมจำนวนดังกล่าวเพื่อสมทบกับเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 2564 จากสำนักงบประมาณทำให้เทศบาลเมืองหนองคายคงเหลือเงินสะสมสามารถนำไปใช้ได้เป็นเงิน 8,697,868 บาท 40 สตางค์ นอกจากนี้ยังขอเสนอญัตติขอความเห็นชอบในการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณเป็นระยะเวลา 5 ปีงบประมาณกรณีการเช่ารถยนต์มาใช้ในราชการจำนวน 11 คัน เป็นรถยนต์กระบะ 7 คัน และรถตู้อีก 4 คัน
60และตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิทธิ เหตุผล เนื่องจากงานสถานที่และไฟฟ้าสาธารณะเปลี่ยนคำชี้แจง กิจกรรมติดตั้งโคมไฟพร้อมเสาชนิดเหล็กรี100 บาท ของแหล่งเงินงบประมาณไม่ถูกต้อง ดังนั้น ผมจึงขอเสนอญัตติ เพื่อจ่ายขาดเงินสะสมปี 2563 จ่ายเป็นค่าไม่น้อยกว่า 120 วัตต์ ความสูงไม่น้อยกว่า 7 เมตร จำนวนไม่น้อยกว่า 10 ต้น เป็นเงิน 476,000
ผมขอมติจากที่ประชุมครับ สมาชิกท่านใดอนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง การใช้จ่ายเงินทุนสำรองเงินสะสม ปีพ.ศ. 2563 ตามที่ท่านนายกเสนอ ขอได้โปรดยกมือครับ